ติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเต
วตาสัพพสังฆานุ
ภาเว
นัส
นัสสะโสติภวันตุเต เอาพระคนสวดถวายพรพระจบ ญาติโยมยังบทจบยังบ่แล้วใส่บาตรก็ใส่ไป ผู้อยู่ทางตารางเด้ขึ้นมาเด้อ ใส่ทั้งสองข้างก็ได้ เออ ย่านแต่หลงผาบาทกันนั่นแหล้ว บ่ได้เขียนชื่อไว้ ผาบาทก็มีถุง ถุงก็บ่ได้เขียนชื่ออาจื้อเอาชื่อไผชื่อมันโอ้ เจริญพรคุณเจสี เออ โอ้ถวายก่อนเราบอกเพียนก่อนหล่นเอา สาธุเอาเกณฑ์ทุกรูปทุกองค์ เจสีเป็นเจ้าภาพถวายปัจจัยเช้านี้องค์เอาว่าไปก่อนแหละองค์ละร้อยสาธุมันหมานเลขบ่เมื่อวานเนี่ยแต่สุขบ่หมานก็จำดอกหมานบุญหมานกุศลให้โชคให้หมาน ละทานเป็นร้อยกลับคืนเป็นร้อยร้อยเท่าพันเท่าเด้อ เออสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดบุญก็ต้องได้บุญ ไม่ออกเฮาก็คือกัน เมื่อวานนี่พระครูว่ามื้อวานนี่เป็นมื้อมงคลเลิกงามยามดีบ้านสังก็เจ้าก็เอามือใช้คักแท้ๆวันที่สิบหก ไปเอาสิบหกนั่นได้ทุกบ้านทุกหลังคาเรือนเด้อวะ เอาไปออกสองหก โอ้ยเทวบุตรเทวดามันคือบอกแก กำมือที่เขาจกสลากนะ ที่กองสลากเอาเลขหนึ่งมาใส่เลยเป็นอย่าง เออ <laughs> โยม ท่านพระก็จะได้เห็นบุญต่อเห็นบุญคักนะบางคนก็จะหมานอยู่ได้นะ มีหมานอยู่ ตามหลวงตาเฮาอยู่หลวงตาคุณได้เท่าไรเมื่อวานหมานบ่ได้ห้าบาทรูปเรา <laughs> ยังใครอยู่ ยังถือว่า ได้คืนมาอยู่ นะ บาทหนึ่งสองบาทกันบางคนไม่ออกพอออกก็จะว่าเพิ่น ได้เงินฟรีก็จะ แม่นเขาก็จะว่าอยู่บ่ได้หลายก็ถือเลข